ทวีสอดส่องวันนี้มีเรื่องค่ะ กรณีการโต้เถียงกันระหว่างอธิบดีกรมราชทัณฑ์กับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสซึ่ง เมื่อเช้าพี่เด้งอ่ะเล่าให้ฟังว่าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสเนี่ยท่านไปออกรายการกับพี่บุ๋มก่อนปนัดดา
อืม
แล้วไปออกรายการกับดรอาจารย์ยิ่งศักดิ์
อาจารย์ยิ่งศักดิ์
สองรายการนะ
พูดตรงกันเดะเลย
บอก พูดเหมือนกันเดะเลย
อืม
คือไม่ได้ตรงอย่างเดียวนะเหมือนกันเดะเลยแล้วบอกเราดูอยู่พี่เด้งเราไม่กล้าทำไมอ่ะมันน่ากลัว <laughs> ขนาดบุ๋มตกใจอ่ะ
อ่า
ปนัดดาตกใจแล้วพอไปดูยิ่งศักดิ์อีกทีหนึ่งตอนพูดถึงประเด็นว่าจะฟ้อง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 
อืม
ยิ่งศักดิ์ก็ตกใจ ฉันว่าเป็นเรื่องน่าตกใจมากนะเธออย่าเรียกมานะช่วงนี้น่าตกใจก่อนคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็ปฏิเสธว่าไม่เคยมีชื่อเสรีพิศุทธ์เตมียเวสไปชั้น 14ไปเยี่ยมเลย
เข้าเยี่ยม
คุณเสรีพิศุทธ์ก็ไปออกรายการเยอะแยะเลยบอกไปจริงๆแล้วจะฟ้อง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  คือเรื่องของเรื่องคือว่าพอมันเกิดเรื่องนี้ขึ้น คนก็เลยต้องย้อนกลับไปถามคุณทวีครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณทวีไม่ยอมตอบคำถามอะไรเลยนะคะได้แต่บอกว่าให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับราชทัณฑ์ไปอธิบดีอะไรที่เกี่ยวกับความประพฤติไปคุมประพฤติซึ่งคุมประพฤติตอนนี้ก็ไม่มีละไม่เกี่ยวละอะไรที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลตำรวจไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับยุติธรรมอย่ามาถามยุติธรรมแล้วเดินออกไปเลย วันนี้เดินไม่ได้นักข่าวล้อมเลยนะคะล้อมคุณทวีไว้หมดเรียบร้อยแล้วคุณทวีต้องตอบประเด็นนี้ ประเด็นที่เขาไต่สวนกันว่าคุณทักษิณอยู่ชั้น14จริงไหมและอยู่ชั้น14นาน6เดือนจริงไหมและอยู่ชั้น14นาน6เดือนเพราะป่วยหนักจริงไหม
อืม
ขอหมอมาซิใครพาส่งไปเอาหมอออกมาซิปปช.สำรวจตรวจสอบเสรีพิศุทธ์สำรวจตรวจสอบแฉแหลกเลยคุณทวีตอบว่า
ก็ต้อง เรียนว่า ตอนนี้เรื่อง ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอยู่ในการไต่สวนของปปช.นะฮะ โดยหลักการในขณะนี้ เราก็ต้องให้ความร่วมมือกับปปช.อย่างไรก็ตาม ในฐานะที่บริหาร ราชทัณฑ์เนี่ย ก็ ข้อมูลอะไรที่สามารถที่จะปรับปรุง ให้ ระบบ ราชทัณฑ์เนี่ยเป็นไปตามกฎหมายหรือใครยังมองเห็นว่า ยังไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถรับข้อมูลมานะฮะ ซึ่ง ในส่วน ของราชทัณฑ์อยากจะเรียนว่า วันนี้ <coughs> สังคมอาจจะมี ในกฎหมายราชทัณฑ์แล้วกันที่เราบอกว่าเราจะต้องยึดกฎหมายเป็นสำคัญเนี่ย ในกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ย คือผู้ต้องราชทัณฑ์ เมื่อมีศาลมีคำสั่งให้ มีหมายขังมาเนี่ย เราก็จะมีสถานที่ก็คือหนึ่งเรือนจำ อันที่สอง ก็คือสถานที่ที่ประกาศในกฎกระทรวงก็คือโรงพยาบาล และอันที่สามก็คือ ที่คุมขังอื่นที่เป็นกฎกระทรวง ซึ่งในสามส่วนนี้เพราะว่ากฎหมายที่ออกมาเนื่องจากว่า วันนี้เรือนจำมีความ แออัดแน่นหนาก็คือก็ยังจะใช้โดยเฉพาะที่คุมขังอื่นนั้นนะออกกฎกระทรวงแล้วระเบียบแล้วยังไม่ได้ใช้ที่ผ่านมา เพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิด เนื่องจากเจตนาจริงๆในขณะนั้นเนี่ย มีวัตถุประสงค์ว่าที่คุมขังอื่นอาจจะเป็นหน่วยงานที่มีความมั่นคงของราชการเพราะว่าการต้องราชทัณฑ์เนี่ยเราก็เพียงแต่เพื่อจำกัดสิทธิ ในการ ให้อยู่ในสถานที่แต่ไม่ได้มีและก็มีกฎหมายให้เป็นการพัฒนา พฤตินิสัยเท่านั้นเอง ในส่วนที่เป็นข้อโต้เถียง เรื่อง ดังกล่าวเนี่ยในส่วนของกระทรวงก็ ทราบว่า มีคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน มีผู้ตรวจการแผ่นดินและตอนนี้ปปช. ก็ได้มีการสอบสวนซึ่งกรมราชทัณฑ์ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปให้ข้อมูลแล้วเพราะก็ต้องเรียนโดยตรงไม่ใช่ว่าเป็นการ นั่นเพราะว่าในช่วงที่ เดือนสิงหาเนี่ยรัฐบาลเศรษฐายังไม่ได้มาไงมันเป็นอีกรัฐบาลหนึ่ง
อืมข้อรอข้อต่อค่ะพี่ต้องบอกว่าข้อต่อมันแค่วันสองวันเองค่ะ
คือแกจะโยนไปยุคก่อนหมดเลย
<laughs> พลเอกประยุทธ์ค่ะแต่จริงๆแล้วไม่ข้อต่อค่ะแต่นี่จริงจังมากนะคะถามว่าพอจะเปิดเผยข้อมูลได้ไหมสังคมเขาไม่สบายใจ
เออโยนไปหมดเลย อืม
คุณทวีบอกว่าพูดไปเราก็ไม่ได้เป็นผู้ยุติเรื่องมันมีองค์กรตรวจสอบคือปปช.ซึ่งปปช.เป็นหน่วยงานกลางมีกฎหมายรองรับ และพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เป็นผู้ให้ข้อมูลเราก็ต้องรับฟังถามว่าได้ส่งข้อมูลกล้องวงจรปิดให้กับปปช.แล้วหรือยังคุณทวีบอกว่าอยู่ในส่วนโรงพยาบาลตำรวจให้ไปถามโรงพยาบาลตำรวจเรามีแค่ในส่วนของกรมราชทัณฑ์ถ้าถามถึงเรื่องว่าใครส่งไปก็ให้ไปถามโรงพยาบาลราชทัณฑ์คุณทวีโยนออกนอกตัวเองหมดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเรื่องคุณเสรีพิศุทธ์นะคะคือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้สรุปให้ฟังคือคุณเสรีพิศุทธ์เริ่มต้นจากว่าออกมาให้สัมภาษณ์ที่ PPTV ก่อนเริ่มต้นเลยนะคะไทม์ไลน์วันนั้นไปให้สัมภาษณ์ที่ PPTV แล้วก็พูดเรื่องราวต่างๆนานาแล้วก็ไปพูดเรื่องเนี้ย ว่าวันก่อนผมก็ ไปเยี่ยมคุณทักษิณที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ก็ไปสองแล้วนักข่าวเนี่ยถึงกับแบบตกใจอ่ะ ฮะ นักข่าวสะดุ้งเลยนะ
อืม
เพราะว่าเขาจะมี10รายชื่อซึ่งจะมีทนายความมีครอบครัวนะคะจะไม่มีคนนอกที่จะเข้าเยี่ยมได้เพราะว่าโรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นที่คุมขังนอกเรือนจำในระหว่างที่ผู้ต้องโทษผู้ต้องขังนี้เนี่ยป่วยหนัก เขาบอกอ้าวเหรอคะไปเหรอครับไปที่ชั้น14เหรอใช่ผมไปชั้น14โรงพยาบาลตำรวจ2ครั้ง คุณทักษิณเนี่ยยังคุยกับผมเลยว่าไอ้เรื่องที่ผมเนี่ยไปฟ้องปปช.กรณีเศรษฐาเนี่ยแต่งตั้งต่อศักดิ์เนี่ยอย่างไม่เป็นธรรม เพราะว่าข้ามหัวคนไปไม่เป็นธรรม
อืม
ผมเนี่ยไปร้องปปช.ทักษิณเนี่ยขอร้องผมว่าให้ถอนเรื่องออกจากปปช.ได้ไหมผมบอกว่ามันเข้าสู่กระบวนการคือผมยื่นเรื่องไปแล้วถอนออกมายังไงเนี่ยมันก็เข้าสู่คณะอนุกรรมการไปแล้วรับอนุรับไปแล้วเดี๋ยวอนุก็จะไต่สวนแล้วก็จะเข้าสู่กรรมการ คุณทักษิณบอกไม่ต้องไม่เป็นไรไปถอนก่อนพี่เดี๋ยวอื่นๆใดๆเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการเองเรื่องปปช.อันนี้ผิดหนึ่งแล้วนะคุณกำลังแทรกแซงองค์กรอิสระ สอง คุณพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็บอกว่าแม้กระทั่งนายกปูเองก็ยังโทรศัพท์จากเมืองนอกมาขอร้องให้ผมถอนคดีคุณเศรษฐาออกจากปปช.ออกจากปปช.นายกปูมันเกี่ยวอะไร อันนี้เป็นคนไทยที่หนีคดีไปอยู่ต่างแดน สาม พอแกไปถอนออกมาโจ๊กก็เลยต้องไปแจ้ง ตอนนี้แกก็เกิดอาการ ให้สัมภาษณ์คนไปทั่ว ว่าหนึ่งแกไปหาทักษิณจริงๆราชทัณฑ์บอกไม่จริงแกบอกดูนี่แชท
อืม
เอกสารแชท ติดต่อกันจริงราชทัณฑ์บอกไม่จริงบอกเอาหลักฐานมาสิราชทัณฑ์บอกไม่จริงผมไปจริงๆก็เลยมีเรื่องราวขอกล้องวงจรปิดซึ่งก่อนหน้านี้เคยขอกล้องวงจรปิดแล้วโดยวัชระแล้วที่ลงมาตำรวจบอกว่าพอดีเลยกล้องวงจรปิดเราเสีย
ท้องเสีย
โรงพยาบาลกล้องเสียบัดนี้ไม่รู้กล้องใช้ได้หรือยังไม่รู้นะเป็นโรงพยาบาลที่เสี่ยงมากนะเพราะกล้องวงจรปิดเสีย
อ่า
มีคำถามจากวัชระไปอีกว่า เมื่อนักโทษเนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ย2 คนเป็นกะกัน24 ชั่วโมงก็คือ4 คนแล้วทุกๆ1 ชั่วโมงต้องเข้าไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปไว้
ไว้แล้วก็จดบันทึกว่ามีใครเข้ามีใครออกจดบันทึกเอาไว้ว่าทุกๆ1
อืม
ชั่วโมงไปถ่ายรูปแล้วเนี่ยเป็นยังไงเขาขอดูบันทึกนี้ได้ไหมไม่ยอมขอดูภาพบันทึกเหล่านี้ได้ไหมไม่ได้ขอกล้องวงจรปิดก็จะเสีย พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็เลยบอกว่าผมจะฟ้องราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ผมจะฟ้องโรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลเลยนะ แต่ผมจะฟ้องผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจในช่วง6 เดือนเนี่ยเปลี่ยน2 คนผมจะฟ้องคุณหมอทุกคนที่อยู่ในนี้ เพราะทุกคนต้องเห็นผมสิ
อืม
และผมจะฟ้องไปถึง ฉันไม่กล้าพูด ทุกรายการตกใจกันหมดเลย เพราะผมกำลังจะบอกว่าเรื่องราวเนี่ยที่เศรษฐาแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นั้นเนี่ยมันไม่มีคุณธรรมไม่เป็นธรรม และมีการแอบอ้าง
อืม
นี่จากปากคำของกันนะแกพูดอย่างนี้นะฉันจะถ่ายทอดมายิ่งกลัวเลย <laughs> แล้วก็เสร็จสับเรียบร้อยแกก็ออกรายการหลายๆรายการแล้วก็พูดแบบเดิมกันอย่างนี้แหละค่ะแล้วว่ามาตรการของแกจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะทีนี้คนก็ต้องวิ่งกลับไปที่คุณทวีอีกคุณทวีบอกอะไรที่เกี่ยวกับราชทัณฑ์ไปถามราชทัณฑ์ราชทัณฑ์ก็ยืนกรานว่าเสรีพิศุทธ์
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป วัชระเมื่อวานบอกว่าหมอรวงทองเอ่ยชื่อเลย
แพทย์ที่เซ็นให้
เซ็นให้ออกมาไปอยู่แล้วอยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้
ทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้ววัชระก็ถามว่าแล้วผอ.เนี่ยผอ.สองคนเนี่ยคนนึงอ่ะได้เลื่อนยศเพราะทักษิณอยู่ใช่ไหม
อืม
คือหมอลงมาตำรวจทุกคนหมอที่รับวันแรกหมอคนที่เป็นเจ้าของไข้ผอ.ต้องออกมาชี้แจงกับสาธารณชนว่าป่วยจริงไหมเพราะเขาก็โยงว่าคุณเสรีพิศุทธ์เข้าไปก็พูดจากันรู้เรื่องนี่
อืม
พูดจารู้เรื่องมากคือป่วยทิพย์ใช่ไหมเพราะออกมาทำท่าป่วยอยู่สักวันสองวันมะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยป่วยอีกเลย
ปลอกคอทิ้งไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เออ
เอาให้หลานเล่นว่ายน้ำเล่นแล้วมั้งก็ไม่เคยป่วยเลยแล้วก็เข้ามายุ่มย่ามมาครอบงำพรรคเพื่อไทยมาครอบครองนายกรัฐมนตรีถ้าพ่อเป็นไม่ได้ลูกสาวเป็นนายกแทนพี่ชายเป็นไม่ได้น้องชายเป็นแทนพ่อเป็นช่วยมหาดไทยไม่ได้ลูกสาวเป็นแทนลูกชายเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรไม่ได้เอาพ่อมาแทน
พ่อเป็นแทนอืม
นี่คือการตัดต่อพันธุกรรมการเมืองไทยเราจะอยู่กันแบบนี้หรือเปล่า